ออกแบบภาพตามอีโมจิที่ชอบใช้ คลิปนี้ปันจะใช้กระดาษเลในซองปกฟ้านะ เริ่มจากการแบ่งกระดาษก่อนเลยนะคะปันจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะ แล้วปันก็ได้ออกแบบภาพไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วปันก็จะมาเริ่มลงสีน้ำกันเลย มีใครรู้บ้างไหมคะว่าวันที่ 17 กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันอีโมจิโลก ปันก็เลยอยากวาดอีโมจิที่ปันใช้เป็นประจำนะ และนี่คืออีโมจิที่ปันใช้เป็นประจำค่ะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามช่องปันมาเนี่ยจะเห็นปันคอมเมนต์อีโมจิพวกนี้เนี่ยบ่อยมาก ปันก็เอาอีโมจิพวกนี้เนี่ยมาออกแบบโดยการให้มาอยู่บนตัวปันเองเลยนะคะ ก็คือจะวาดหน้ายิ้มแบบใจดีเหมือนอีโมจิเลยนะ แล้วก็กำลังยกมือไหว้นะคะ จริงๆอ่ะอีโมจิอันนั้นอ่ะคือ high five นะ แต่ว่าปันอ่ะชอบใช้เป็นการไหว้นะคะ ปันลงสีทับหลายชั้นกระดาษยังไม่ช้ำเลยทุกคนชอบมาก ส่วนหัวใจเนี่ยปันวาดแยกเป็นอีกส่วนนะ หลังจากวาดตัวการ์ตูนเสร็จก็ให้ตัดออกมาเป็นแบบนี้ ตัดชิดรูปเลย ต่อมาปันก็จะเอาอีกส่วนหนึ่งนะคะ มาไล่สีเหลืองไปส้มแล้วก็ตัดเป็นหัวใจ และกระดาษส่วนสุดท้ายที่เหลือเนี่ยปันก็จะมาตีกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะเทปกาวลงไป แล้วปันก็จะวาดดอกไม้ให้เต็มเลยนะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้เกี่ยวกับอีโมจินะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยปันค่อนข้างอินดอกไม้มากๆเลยนะ ปันชอบ texture กระดาษงานนี้มากเลยนะ ปันรู้สึกว่าน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ระบายง่ายไม่ยุ่ยด้วยนะ ต่อมาปันจะประกอบตัวการ์ตูนเข้ากับหัวใจนะคะ ด้านล่างปันแปะเป็นกาวสองหน้าบางนะ ส่วนด้านบนเป็นกาวสองหน้าหนา ตัดส่วนเกินออกก็จะได้แบบนี้ นี่ด้านข้างนะ ด้านหลังหัวใจเนี่ยปันก็จะแปะกาวสองหน้าหนา3ชั้นแบบนี้เลย แล้วก็ไปแปะบนพื้นหลังดอกไม้ของเรา ใครชอบใช้อีโมจิอะไรคอมเมนต์อวดปันบ้างนะคะ